ดีเจนุ้ยถึงกับเหวอ ถูกแอนทองประสมตบหน้าสั่นกลางงานอีเวนต์ เรียกว่าเป็นละครที่โกยเรตติ้งไปไม่น้อยเลยค่ะสำหรับละครเรื่องเกมทรยศทางช่องสามที่ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่นอกจากละครจะสนุกครบรสแล้ว ในงานอีเวนต์ยังกลายเป็น Talk of the Town สร้างความฮือฮาให้กับคนที่มาร่วมงานไม่น้อย เมื่อดีเจนุ้ยธนวัฒน์ได้ออกมาโพสต์คลิปวินาที โดนแอนทองประสมตบหน้ากลางเวทีอีเวนต์ ซึ่งดีเจนุ้ยได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร และได้ถามแอนว่า เพราะอะไรถึงต้องใช้การแสดงแบบเล่นจริงเจ็บจริง งานนี้แอนยังได้อธิบายด้วยการตบหน้าดีเจนุ้ยระหว่างตบหลอกกับตบจริง เพื่อไขข้อสงสัย จนทำเอาดีเจนุ้ยถึงกับตั้งตัวไม่ทัน พร้อมลงแคปชั่นว่าไม่น่าไปสงสัยเรื่องพี่แอนเล่นจริงตบจริงเลย ฮ่าฮ่าฮ่า The End เกมทรยศปิดโรงดูตอนจบพร้อมกัน แอดแอนทอง แฮชแท็ก เอ็นเกมทรยศ แฮชแท็กเกมรักทรยศตอนจบ หลังจากที่ดีเจนุ้ยออกมาโพสต์คลิปเพื่อนๆในวงการ รวมถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่า ถ้าไม่ใช่คุณแอนตบ คงดราม่าไปล่ะ ยอกแบบไม่น่ารักเท่าไหร่ โบสะเทือนบ้างแหละ ไม่ต้องขอโทษหรอก โดนฝ่ามือของแอนเข้าเต็มๆ จนแอนต้องรีบขอโทษนุ้ยเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูล ดีเจนุ้ย